Makeup bag ที่ดีที่สุดในโลกตั้งแต่ใช้แบรนด์นี้มาไม่เคยเปลี่ยนเป็นใช้แบรนด์อื่นอีกเลย หมดปัญหาการหาของไม่เจอนะคะ แล้วก็สวย aesthetic มากๆ น้องเป็นกระเป๋าจากแบรนด์ที่ชื่อว่า Eto Collective นะคะ เป็นแบรนด์ของออสเตรเลียที่จะขายพวกอุปกรณ์การแต่งหน้ากระเป๋าเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยก็เขามีส่งมาที่ไทยด้วยนะคะ อันนี้ดวงใจกดมาเองจากเว็บเองนะ ไม่ได้pre จากร้านไหนเลย เดี๋ยวจะมาสอนวิธีกดด้วย ข้อดีที่สุดข้อแรกที่รู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนต้องซื้อนะคะ ก็คือเขาสามารถดึงออกมาได้แบบนี้เลยเนี่ยแล้วข้างในอ่ะช่องเยอะมากทุกคนหมดปัญหาเวลาหา makeup ไม่เจออะไรอยู่ตรงไหน อันนี้คือมีช่องเล็กช่องน้อยช่องแยกให้เยอะมากๆยังไงก็หาของเจอแล้วก็เป็นระเบียบมากๆด้วยค่ะตัววัสดุเขาออกแบบมาดีมากเพราะว่าถ้าเกิดมันเปื้อนอ่ะสามารถใช้ makeup wipe อะลบออกได้เลยด้านนอกกันบ้างนะคะ aesthetic สวยมากๆ อันนี้เป็นสีเอสเปรสโซ่นะคะไซส์มินิซิปเขาแบบลื่นมากทุกคนมันแบบยัดของขนาดไหนซิปก็คือเอาอยู่นะคะ initial ตรงนี้นะคะ สามารถ customize เป็นชื่อของเราได้แต่ว่าอันนี้เสียตังค์เพิ่มนะคะค่ะใบนี้จะเป็นสีเบจไซส์ medium ตัวฮาร์ดแวร์เขาจะเป็นสีเงินนะ แต่อันเนี้ยคือเน่านิดนึงเพราะว่าใช้มา 3 ปีแล้ว อันเนี้ยคือจุได้ทุกอย่างในโลกที่ทุกคนนึกออกข้อเสียคือ มันแอบหนักอะทุกคนแล้วมันไม่สามารถเข้ากระเป๋า carry on ได้นะคะ มันก็เลยงอกมาเป็นใบนี้ไซส์มินินั่นเองถ้าอยากได้ใบเดียวจบนะดวงใจเชียร์ไซส์ medium เลย ส่วนถ้าอยากได้แบบ carry on มินิเล็กๆ ไม่ได้พกของเยอะนะคะ ไซส์มินิก็คือเอาอยู่แล้ว ส่วนวิธีการกดแล้วก็จ่ายภาษีนะคะทำตามนี้ได้เลย
รอแป๊บหนึ่งเขาจะส่งโค้ดลดราคาให้ทางอีเมลค่ะ กดจ่ายเงินรอใบภาษีจากไปรษณีย์แล้วก็กดสแกนจ่ายผ่าน QR code ได้เลย
ดูจบคลิปนี้ไปซื้อได้เลยนะคะ